สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ถึงเวลาอำลาล้อเก่าแล้วนะครับ เจ้า ล้อ Fortuner นั่นเนี่ย ก็มัน ผมจะมาเปลี่ยนเป็นขอบ 17 คืนนะ ตัวนี้มันขอบ 18 ครับ เราสู้ค่ายางไม่ไหวนะ เวลาหมดยางทีก็โอ้โห ไม่ไหวครับ ก็เลยต้อง มาเปลี่ยนครับ มาที่ร้านนี้เลย ร้านอะไร ช่างจวบ อู่ช่างจวบครับ อยู่บ้านหัววัวนะครับ ถนนเส้นบุรีรัมย์ประโคนชัย นี่ มีแม็กให้เลือก เยอะแยะเลยนะ แต่สวยๆเลยนะ อันนี้ล้อเรานะ จะเป็นล้อ Fortuner ครับ ชุดนี้ผมก็ไป turn มาอยู่มีนบุรีนะ เพิ่มเงินไปแบบ10,000กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอำลาแล้ว เปลี่ยนไปใส่ เนี่ย เป็นตัวนี้ครับ แม็กขอบ 17 ตัวนี้น่าจะเป็นล้อรีโว เพิ่มเงินแค่1,500นะครับ เพิ่มเงิน1,500เราก็จะได้ล้อ พร้อมยางไปเลยนะ ล้อเก่าเราก็ turn ไว้กับร้านนะครับ ตัวนี้ขอบ 17 ยางมันจะถูกกว่าครับ เราก็ประหยัดงบได้เยอะกว่านะ ถูกกว่าขอบ 18 นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะเปลี่ยนเป็นขอบ 17 คืน เปลี่ยนเป็นขอบ 17 คืนนะ ของเดิมมันก็ขอบ 17 สวัสดีครับ ใส่แล้ว รอไหม โหดูมองไปเลยนะ ส่วนนี้ไม่ได้ อ๋อไม่เป็นไรครับ เป็น เพื่อความสะดวกกับการใช้งานนะ เราก็ต้องแบบ เอาแบบนี้แหละ ไม่เป็นไรครับได้เหมือนกัน เน้นใช้งานครับ รถเน้นใช้งานก็ไม่ซีเรียส แบบนี้เราหายางง่ายกว่านะครับ มัน ไม่หนักเรานะ ก็ดูแปลกตาเลยนะ แม็กใหม่กว่ารถอีกนะ โหดูครับ เนี่ยมีแต่สวยๆเลยนะ ลายนี้ก็สวยนะเนี่ย พี่ครับไอชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เฉพาะแม็กอยู่8,000พี่ เฉพาะแม็กอันนี้ใช่อันนี้ทำสีใหม่
เฉพาะแม็ก อ๋อ
ตัวนี้เป็นของรีโวตัวล่าสุดถ้าตัวแรกจะเป็นตัวนี้
แล้วยางล่ะเราใส่ยางใหญ่ได้ไหม
ยางเอาตัวนี้ไปใส่
ไม่ถ้าเอายางโน้นมาใส่นี้ ก็ได้เนาะใช่ไหม
ได้
อ๋อ
2,500 2,500กับ8,000 10,500
2,500
ครับ
อันนี้แบบ
จะตึงไป
ทำไมมันดูสวยๆมากเลยเนี่ย
อันนี้โล่ใหม่สิ
ใหม่เลย
ครับ
สวยๆอ่ะมีแต่สวยๆเลย อันนี้
ทำสีเหมือนกัน
ทำอยู่นี่แหละครับ
ครับ
รับทำด้วยไหม
ก็ถ้ามีเวลาจอดก็ทำพี่ เพราะว่ามันบางทีมันต้องรอคิวให้แบบช่างสีว่างจากงาน
ครับ
ทำรถอ่ะ แล้วก็ให้แกทำให้
อันนี้ยางใหม่เหรอ
ป้ายแดงพี่ขอป้ายแดง
อ๋อถอดป้ายแดง
ใช่ครับ
ชุดนี้เท่าไหร่ครับบริโตน
11,000ครับ 11,000
11,000
ใช่ครับ ยาง 9,000กระทะ 2,000ถ้าแยกนะ
อันนี้ขอบ15
ครับ15 205
อ๋อแยกยางก็ได้เนาะ
ใส่รถตัวที่ ใช่แยกยาง 8,000 เอ้ย 9,000 ตัวนี้ 8,000
เฉพาะยางเท่าไหร่พี่
9,000ครับ 9,000
เฉพาะยาง 9,000 4 ใบนะสี่ล้อเนาะ
ใช่ครับ
4 เส้น
มันเป็นปลายปี24นะตัวนี้
อ๋อ
ผลิตธันวาเดือนปีที่แล้ว
4924สวยมาก
แต่รถเพิ่งถอยครับรถมัน เปิดสต็อกเยอะ กว่าจะมีปี25มาก็ต้อง5 เดือน
อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นสายแม็กเหรอ
ฮะ
เขาเปลี่ยนสายแม็ก
ใช่ ใส่ล้อแต่งล้ออะไรเงี้ยครับ ออกรถมาก็เปลี่ยนเลย <laughs> เขาเรียกถอดรถป้ายแดงรถป้ายแดงก็ถอด เรียกล้อถอดป้ายแดงยางถอดป้ายแดง
ครับ
พ่นสีไหมพี่
พ่นสี
มันขึ้นสนิม ถ้าพ่นผมแถมให้
อ๋อ อันนี้เหรอ
นั่นแหละ
สีอะไรครับ
สีดำ
ได้ครับ
ให้เป็นเดิมๆ
อ๋อพ่นให้ด้วยแถมให้เลยเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ใช้ได้เนาะพี่ใช่ไหมปกติขายอยู่เท่าไหร่59,000เหรอเอ้ย5,900
ใช่ ตามที่ผมโพสต์นั่นแหละ
ชุดนี้ อ๋อ
อันนี้ turn มาเหมือนกัน
ครับ
turn ลูกค้ามาลูกค้าใส่ ล้อตัวไหนไปเนาะ ล้อแต่งลูกค้ามาใส่ล้อแต่งแล้วล้อเดิมมา turn
อันนี้พี่แกยิงสีให้ด้วยครับ กันสนิม
มันดูดีนะ
สาขาหนึ่งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ในซอยสิเป็นอูซีครับ
เป็นอู่ทำสี ทำสีรถเนี่ยนะ
ที่รถยนต์
รับทำสีด้วย
ครับ
อ๋อ อันนี้ก็ดีครับติดถนนใหญ่เลยนะ เส้นบุรีรัมย์ประโคนชัย นี่ครับมีล้อโชว์หน้าร้านนะ มีทั้งใหม่แล้วก็มือสองนะครับ เทิร์นได้ อันนี้รถช่างครับดูก็ทำสีสวยๆแล้วนะ อ๋อ สาขาหนึ่งเป็นอู่ทำสีอันนี้สาขาสองนะครับเป็นร้านยาง น้ำเงิน มีไอ้เกล็ดด้วยนะ สวยนะสีนี้ อันนี้รถช่าง ครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะนี่นะ ก็อาจจะดูแปลกๆขึ้นนะ ดูแบบพื้นๆไปเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อได้ไปต่อนะ ยางชุดนี้ก็พอใช้ได้นะครับ มัน น่าจะใช้ได้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ยางปี 2019 ตอนขับกลับมาก็ถือว่ายังนิ่งอยู่ครับยางยังไม่บวมนะครับ ยังดีกว่าชุดเก่านะชุดเก่าน่าจะบวมแล้วพวงมาลัยสั่นนะครับ อันนี้ก็น่าจะใช้ได้อีกสักระยะหนึ่ง ได้อีกสักปีหนึ่งก็ยังดีครับ มัน 2019 นะมันก็เนี่ยดอกมันก็ตื้นแล้ว ใช้ไปก่อนนะ นี่ทรงก็จะประมาณนี้ครับเดิมเลยนะทีนี้เดิมแบบเดิมแท้ๆเลย จบมาในราคา 1,500 นะเอาล้อเก่าเราไปเทิร์นนะครับ ล้อเก่ามันเป็นขอบ 18 นะครับอยากได้ล้อ 17 คืนนะก็เลยไปเอาชุดนี้มา โอเคก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะได้เช็ครถเกี่ยวแล้วนะครับคันนี้ก็ใช้วิ่งอะไร โอเค